กินบ่ กินไหม เฮ้อไม่กิน สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคน มื้อนี้เฮาสิพามาเล่นนา มื้อนี้เป็นวันเสาร์ เสาร์อาทิตย์ช่างผ่านไปอย่างรวดเร็ว เพราะว่าเฮามีหน้าที่ไปส่งลูกไปโรงเรียน ลูกไปโรงเรียนก็ส่ำเฮาไปนำทุกมื้อ ถ้ามื้อใดเสาร์อาทิตย์นี่สิพากันตื่นสายสาย มื้อนี้ก็พาลูกสาวออกมาเล่นนา งัวน้อยตัวนี้มันแม่ทิ้งไว้ พากันเข้ามากินหญ้าในที่ของเพิ่น ที่ของน้า บัดนี้ออกบ่ได้ พวกพี่สาวพวกแม่ออกไปหมดแล้ว บัดนี้เจ้าของหาทางออกบ่พ้อ บัดนี้หนำบ่ตื่ม อั่น แตนตอดตาอีก ได้ไล่ออก แม่บ่ห่วงลูกจักเม็ด บ่ฮ้องบ่แอะ ลูกบ่นำก้นก็บ่ฮ้องนำลูก บัดนี้ก็ไล่ออกมาแล้ว พากันมากินหญ้าอยู่ข้างนอกบัดนี้ สิมิ สิเว้าเรื่องหนึ่งให้เพื่อนเพื่อนฟัง น้องชายคนหนึ่งที่เรารู้จักที่เรารักเนาะ เพิ่นไปซื้องัวมา เพิ่นต้นปี ต้นปีหว่างหั้นน่ะ เพิ่นไปซื้องัวมาสิบกว่าตัว บัดนี้เพิ่นก็เฮ็ดฟะ เฮ็ดฟาร์มเฮ็ดคอกอย่างดี ลงทุนอุปกรณ์ต่างต่าง แต่ซื้องัวก็หมดเป็นเหยียบสองแสน เฮ็ด เฮ็ดโรงงัวอีก ปลูกหญ้าอีก บัดนี้เพิ่นก็ต้องซื้อหัวอาหารอีก เพิ่นบ่ทันมีประสบการณ์ในการเลี้ยงงัว เพิ่นก็เลี้ยงแบบมีต้นทุน เพิ่นก็ต้องซื้อ เพิ่นก็ต้องไปซื้อหัวอาหาร เพิ่นก็ต้องไปซื้อข้าวโพดบด เพิ่นก็ต้องลงทุนซื้อหญ้า หน้าแล้งเพิ่นก็ต้องไปซื้อข้าวโพดมาปั่นให้มันกิน ก็จักสิไปว่าบอกเพิ่นจั่งใดดี เพราะว่าเพิ่นมีเงินในการซื้อเนาะ แต่ว่าเรานี่เลี้ยงงัวแบบปล่อย นี่ล่ะ ปล่อยแบบธรรมชาติแบบนี้ล่ะ แต่ว่าเนื้อที่ของเพิ่นนั่นมีอยู่บ่ถึงสิบไร่ บัดนี้มื้อหนึ่งงัวเพิ่นออกลูก มันออกบ่ได้ เพราะว่าลูกมันโตใหญ่คัก ไปเอาหมอมาเอาออกเนาะ บัดนี้หนำบ่ซ้ำก็มดลูกงัวออก แล้วก็ลูกเกือบบ่รอด แต่ว่าตัวนั้นมันก็งามอยู่ เพราะว่าเขาเอาคัดพันธุ์ดีดี เราก็อยากได้อยู่ ตอนนี้งัวตัวนั้น เป็นหยังหมอบอกว่าเป็นหยังงัวคือออกลูกยาก เพิ่นบอกว่าช่วงเลาะเลาะที่ใกล้ครึ่งเดือนที่มันสิออกอะ อย่าให้บำรุงหลาย ถ้าเราบำรุงคักหลายมันก็สิออกยาก เพราะว่าลูกมันโตใหญ่ หมอเขาก็แนะนำหมดล่ะ บัดนี้พอเพิ่นเลี้ยงไปเลี้ยงมา ราคางัวมันก็ดิ่งแม่นบ่ มันตกต่ำคัก บัดนี้เพิ่นก็อยากขายออก เพิ่นก็เริ่มเบีย เพิ่นก็เริ่มเบีย แต่ว่าการที่เราสิขายออกช่วงนี้ก็มีแต่สิขาดทุนเท่านั้นเนาะ คำว่ากำไรนี่สิบ่มีเลย แต่ว่าที่เราเลี้ยงงัวอยู่นี่ เราก็เลี้ยงแบบปล่อย ปล่อยบ่มีการขุนหัวอาหารอิหยังทั้งสิ้น ให้หากินนำหมู่นี้ล่ะ วนไปวนมาจั่งซี้ แต่เราก็สังเกตเบิ่งว่างัวของเราก็บ่ได้จ่อยถึงขั้นที่แบบ เห็นกระดูกซี่โครงทุกซี่เนาะ ก็เห็นปกติดีอยู่ ก็แสดงว่าเขาสามารถดูแลตัวเองได้ <laughs> งัวหมู่นี้ แต่พวกที่น้องชายคนนั้นเขาก็ เขาบ่มีที่จั่งว่าล่ะ เขาต้องซื้อหัวอาหาร มื้อนี้เราพาลูกสาวมา รู้สึกว่าวันอาทิตย์มันสิ เสาร์อาทิตย์มันสิผ่านไปอย่างรวดเร็ว บ่ทันเฮ็ดอิหยังเลย สิหมดเสาร์อาทิตย์แล้ว มีอีกพวกหนึ่งที่อยากเลี้ยงงัว น้าของเรานี่ล่ะ เลี้ยงงัวแล้ว เบิ่งงัวบ่เป็น บ่รู้ว่างัวขึ้นงัวลงตอนใด ทับจั่งใดก็บ่ติด อันนี้ก็เป็นปัญหาหนึ่งที่เฮ็ดให้พวกเลี้ยงงัวเกิดการบ่อยากเลี้ยง คือพวกเลี้ยงงัวมือสมัครเล่น แล้วก็บ่มีที่ในการเลี้ยง ลูกสาวก็ดื้อดื้อดื้อ มื้อนี้ก็ค่ำแล้ว เบิ่งงัวคักแล้ว หยอกงัวเบิ่งงัวคักแล้ว ก็สิได้พากันเดินทางกลับบ้าน เราเลี้ยงงัวมาก็สิเข้าเจ็ดปี สิเข้าเจ็ดปี ทับแต่ละโตมีแต่ทับลูกหลอดอย่างเดียว เพราะว่า เพราะว่าถ้าทับโตเราก็ต้องไป เราบ่มั่นใจเนาะ เพราะว่าพวกที่ทับโตส่วนหลายนี่สิเป็นพวกชาวบ้านไปซื้องัวมา ไปซื้องัวมาแล้วก็มาทับให้เรา เขาบ่ทันรู้วิธีการ มันบ่ชัวร์ เอาแบบที่มันชัวร์ชัวร์ก็คือทับลูกหลอด เพราะว่าคนที่มาทับลูกหลอดให้เรา เขาก็เป็นหมอมีประสบการณ์ในการทำงาน มื้อนี้ก็บ๊ายบาย ลาก่อน